สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมธนพลต่อสิทธิเดชกุลในซีรีส์ System Analyst นะครับ การเป็นนักวิเคราะห์ระบบ episode ที่สองนี้เราจะพูดถึงการรวบรวม Requirement ของนักวิเคราะห์ระบบนะครับ Requirements Gathering for System Analyst ผมเองนะครับ ธนพลต่อสิทธิเดชกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท Business Competitive Intelligence และอุปนายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยครับ อยู่ในอุตสาหกรรมการออกแบบแอปพลิเคชันนะครับ การทำซอฟต์แวร์มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ วันนี้ผมจะนำประสบการณ์ ยี่สิบ กว่าปีของผม มาถ่ายทอดให้กับผู้เรียนทุกคนได้รับทราบ ได้ไปประยุกต์ใช้ในอาชีพและก้าวการพัฒนาตัวเองทั้ง Up Skill และ Re Skill นะครับ เดี๋ยวเรามารับฟังกันเลย ก่อนอื่นเลยเนี่ยทำไมเราต้องเรียนคอร์สนี้นะครับ เรามาทำความเข้าใจก่อน เส้นทางสายนักวิเคราะห์ระบบหรือว่า System Analyst เนี่ย โดยพื้นฐานของอาชีพนี้แล้วเนี่ยจะมีฐานเงินเดือนที่สูงกว่านะครับ นักพัฒนานะครับ เหตุผลที่ ต้องมีพื้นฐานที่สูงกว่า เพราะว่าจะเริ่มเป็นการ cross สายอาชีพนะครับ ระหว่างความเป็นนักพัฒนาหรือว่าสาย Tech กับการเข้าใจ โดเมนอุตสาหกรรม หรือว่าโดเมนธุรกิจแต่ละธุรกิจ เพื่อมาออกแบบแอปพลิเคชันให้ใช้งานได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีเรื่องของ การ เรียนรู้แต่ละสายงานธุรกิจเพิ่มเติมเข้ามาหรือที่เรียกว่า Domain Expert ข้อดีของการเป็นนักวิเคราะห์ระบบคืออะไร มันไม่มีหมดอายุครับ ในขณะที่ภาษา Framework และ Tools ในการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ความรู้ในการดำเนินการธุรกิจมันจะเป็นการต่อยอดไปเรื่อยๆ ให้เรารู้ลึกซึ้งละเอียดขึ้น เพราะฉะนั้นน้องๆนะครับ หรือเพื่อนที่สนใจเปลี่ยนสาย Tech มาสู่สายนักวิเคราะห์ระบบเนี่ย ก็จะได้มีความได้เปรียบในการที่จะสามารถพัฒนาและต่อยอดองค์ความรู้ไปเรื่อยๆได้นะครับ และเป็นความน่าสนใจของการย้ายสายงานมาเป็นนักวิเคราะห์ระบบครับ แน่นอนครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ บุคคลเหล่านี้เป็นนักวิเคราะห์ระบบได้ไหม นักพัฒนาที่มีประสบการณ์ อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบในการเข้าใจนะครับ นักพัฒนาด้วยกัน เพราะนักวิเคราะห์ระบบก็จะทำงานกับนักพัฒนา การสื่อสารเชิงเทคนิค การใช้เครื่องมือ ก็จะพูดเป็นภาษาเดียวกันกับทีมพัฒนาหรือว่านักพัฒนาของเราได้นะครับ แล้วน้องที่เพิ่งเรียนจบล่ะ จะมาอยากเป็นนักวิเคราะห์ระบบได้ไหม ก็ตอบว่าได้อีกเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าน้องมีพื้นฐาน เราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับการเป็น นักพัฒนานะครับ แต่ว่าเมื่อน้องมาเพิ่มเติมความรู้ในส่วนของเชิงธุรกิจนะครับ ในสิ่งที่น้องสนใจน้องเอาสองอย่างนี้มาผสมกัน ก็สามารถที่จะกลายเป็นนักวิเคราะห์ระบบที่มีความสามารถได้ กับคำถามที่สามครับ และถ้าเกิดเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอยู่แล้วล่ะ ขอตอบว่าดีมากครับ เพราะว่าการ get requirement การทำให้ผู้ใช้งานยอมรับในการใช้งาน การวิเคราะห์ความต้องการของผู้บริหาร ล้วนใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ในส่วนของที่เป็น output การทำรายงานและ visualization ทั้งนั้นนะครับ แต่คงต้องมาเพิ่มเติมในส่วนของสายเทคนิคอีกนิดนึง เพื่อเพิ่มเติมในการสื่อสารของทีมภายในครับ และเราจะได้นักวิเคราะห์ระบบที่มีคุณภาพ แล้วก็รองรับกับความต้องการของอุตสาหกรรมครับ คราวนี้เรามาพูดถึงพื้นฐานที่จำเป็นนะครับ ในคอร์สนี้เราไม่ได้เน้นเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ แต่ว่าเราอยากให้เข้าใจว่าการออกแบบที่จะได้รับการยอมรับของผู้ใช้งานนะครับ การเลือกวิธีการจัดเก็บข้อมูลนะครับ เชิงโครงสร้างที่จะทำให้สามารถนำข้อมูลนั้นมาใช้ประโยชน์นะครับ การเขียน query ให้ query ได้ง่าย visualization ต่อได้ง่ายนะครับ ก็จะทำให้น้องที่มีพื้นฐานทางด้านสายเทคโนโลยีหรือสาย Tech เนี่ยใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบตรงนี้ที่เรา query เป็นนะพูดง่ายๆ หรือว่าเราใช้ tool ในการพัฒนาเป็นเนี่ยมาต่อยอดในความเป็น นักวิเคราะห์ระบบเนี่ยคิดดูว่าถ้าเรา query เป็นแล้วเรามาคุยกับโปรแกรมเมอร์มันจะง่ายไหมครับ อันนี้แหละคือข้อได้เปรียบของสาย Tech แล้วครับ สุดท้ายของ episode นี้นะครับที่ทุกท่านจะได้เรียนกันก็คือ รายละเอียดของการเก็บรวบรวมความต้องการของลูกค้าครับหรือว่าการ get requirement การจัดการเอกสารหลังจากที่เราได้ requirement ของลูกค้ามาครับพูดง่ายๆก็คือการจัดทำ software requirement specification นะครับแล้วก็การประยุกต์ใช้วิธีการต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งความต้องการที่แท้จริงของผู้เกี่ยวข้องในโครงการนะครับแล้วก็ความสามารถในการจัดการ change นะครับหรือการจัดการการเปลี่ยนแปลง requirement และการทำการตรวจสอบย้อนกลับการพัฒนางานครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราพบกันต่อไปใน chapter ที่หนึ่งครับ